โรงเรียนบ้านควรประกอบรู้รอบขอบการวิชา โรงเรียนบ้านควรประกอบรู้รอบขอบการวิชา งามสง่าเด็กลาเมงเก่งทุกคน รู้วิเคราะห์อ่านเขียนคิดสำเร็จผล ขยันอดทนเป็นคนเก่งดีมีปัญญา สีแดงขาวเราก้าวย่างอย่างสร้างสรรค์บูรณาการมาตรฐานการศึกษา หนึ่งในเมืองลุงดำรงนาชินคงราเด่นจัญญารู้หน้าที่ข้านิยมไทย ความรู้เยี่ยมเปี่ยมคุณธรรมสัมพันธ์ชุมชน ฝึกฝนสุขภาพดีมีอนามัย ร่วมกันไทยพุทธและ
ดูตัวดูนี่ ไปรวบเนื้อหาก่อนว่าเวลาการเรียนดูสูตรส่วนสมัยยุคโรแมนติกก่อนหน้านี้
ก้าวไกลในกิจกรรมและวิชากา
ไม่เป็นระบบระเบียบ
ร หนึ่งในเมือง
กับเป็ดก็คืออันนี้ก็ดนตรี
มุ่งดำรงนาชิคงรา เด่นจัญญา รู้หน้าที่ ไทย ความรู้เยี่ยมเปี่ยมคุณธรรมสัมพันธ์ชุมชน
หรือว่า music instrument
ฝึกฝนสุขภาพ
หมุนเออ
ร่วมกันไทยพุทธและ ก้าวไกล
ในพงศาวดารของพัทลุงเราอ่ะมันไม่ กล่องทัดโอเคโอเคก็รับอิทธิพลมาจากฝั่งมาลายูเหมือนกัน
ธรรมชาติบรรยากาศเอื้อเฟื้อเรียนรู้ กตัญญูรู้รักสมัครสมานใช้ปัญญาพอเพียงหล่อเลี้ยงชีวัน บ้านควรประกอบนั้นเราละไม่
โครงการทุนอาหารกลางวันในโรงเรียน
กล้าเกรียงไกล
ได้ดำเนินการต่อเนื่องมาเพื่อมุ่งเน้นให้เด็กนักเรียน
ฝึกฝนสุขภาพดีมีอนามัย
ได้มีอาหารกลางวันที่ปลอดภัยและประหยัดเพียงพอ เป็นการปลูกพืชทำสวนผัก เลี้ยงปลาต่างๆในโรงเรียน ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
ไทยพุทธ อิสลามด้วยความพร้อมใจ วิถีพุทธมุสลิมถิ่นเรานั้น อยู่ร่วมกันช่วยรักษาสืบสานกา
เออเราเป็นชุมชนที่อยู่ภายใต้หลักคำสอนของศาสนาทั้งสองศาสนาที่มุ่งให้ทุกคนเนี่ยอยู่ด้วยกันได้อย่างปกติสุขนี่คือข้อดีของเรา
ศาสตร์ราชาที่นำมาด้วยความหวัง สารรักษาต่อยอดพอเพียง สร้างชื่อเสียงให้เป็นที่กล่าวขาน ศาสตราชาที่นำมาสู่ความก้าวไกล
นี่ข้อดี เรา แต่เป็นอารยชนอารยธรรมแบ่งปันเอ่ยยิ้มเอ่ยเกื้อกูลเกินมีองค์ความรู้เอ่ยนี่คืออารยชนของเรา
ใหญ่ ตลอดกาล บรรยากาศน่าเรียนรู้ มีคุณครูที่รักษาสืบสานสองศาสนาอยู่กันมาอย่างช้านาน
เร่ไป ทุกแห่ง ตามถนนร่นแคมเหลือตัวมอมแมม ก็ไม่ย่อท้อ หากินแต่เช้ายันค่ำด้วยรถปุโรทางที่มันมอซอ อาบเหงื่อต่างน้ำไป
ใช้ปัญญาพอเพียงหล่อเลี้ยงชีวัน บ้านควรประกอบนั้นเราละแม่งเก่งกล้าเกรียงไกล
ตัวตั้งมีกี่จังหวะ หนึ่งจังหวะ
ที่เป็นศูนย์การเรียนรู้จริงๆ ซึ่งประกอบ
การศึกษามันมีอะไรเยอะนะครับ
มีความรู้ความเข้าใจอย่างถูกต้อง ประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี โดยใช้ในการจัดการศึกษาอย่างเป็นเหตุเป็นผล พร้อมต่อการเปลี่ยนแปลงด้านต่างๆ สามารถสร้างความรู้ความเข้าใจแก่นักเรียน มีความตระหนักเห็นคุณค่า ยอมรับและมุ่งมั่นในการขับเคลื่อน พร้อมขยายผลสู่ชุมชน และหน่วยงานทั้งภายในและภายนอกของสถานศึกษา ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีความรู้ความสามารถตามมาตรฐานวิชาชีพ มุ่งพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาต่อเนื่อง ทำให้มีผลงานเป็นที่ยอมรับ ได้รับรางวัลเกียรติยศต่างๆมากมาย เช่น ได้รับรางวัลเหรียญทอง เหรียญเงิน จากการแข่งขันทักษะงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับภาค และระดับชาติ หลายกิจกรรม ในหลายปีการศึกษาต่อเนื่องมา
ผลงานที่ผมเคยทำมาตั้งแต่ได้มาสอนที่นี่ การที่จะฝึกนักเรียนได้ ฝึกฝนกันอย่างจริงจัง ฝึกกันแรมปี งานศิลปะหัตถกรรมครั้งที่ หกสิบหก จังหวัดระนอง วงดนตรีสตริง ขับร้องบทเพลงสากล งานศิลปะหัตถกรรมครั้งที่ หกสิบเจ็ด ระดับภาคจังหวัดสุราษฎร์ หก รายการ อาทิเช่น ขับร้องบทเพลงพระราชนิพนธ์ วงดนตรีสตริง ขับร้องเพลงไทยลูกทุ่งหญิง ขับร้องบทเพลงสากลชาย
And in the evening, she worrying what and then she asked me.
ขับร้องเพลงไทยลูกกรุงหญิง งานศิลปะหัตถกรรมครั้งที่ หกสิบแปด ขับร้องเพลงไทยลูกทุ่งหญิง
ความเศร้าก้าวขึ้นเวที สวมบทมันนี้ แฟนกินนารีโดนเผา พระเอกทิ้ง มันเหมือนเรื่องจริงของเราร้องรำด้วยความปวดร้าวใครเล่าจะมาเข้า ใจ
เพลงพระราชนิพนธ์
สยันตะวันเลือ แสงลับน้ำ
เพลงสากล เพลงพระราชนิพนธ์ ลูกทุ่งบกพร่องทางการเรียนรู้
ผู้ชายยอดดี
การประสานเสียงหรือว่าวงคอรัส
งานศิลปะหัตถกรรมครั้งที่ หกสิบเก้า ระดับชาติ
ผู้หญิงหมดทั้งวง
ระดับชาติครั้งนี้
ได้เหรียญทองหมดเลยครับ แล้วเป็นทองต้นๆด้วย
คนหลงชื่นชมโดยเธอไม่รู้ตัว รักเธอ เท่า ฟ้า
ควรประกอบรู้รอบขอบการวิชา งามสง่าเด็กลาเมงเก่งทุกคน รู้วิเคราะห์อ่านเขียนคิดสำฤทธิ์ผล
ครูมีความตระหนักเห็นคุณค่า ยอมรับและมุ่งมั่นในการขับเคลื่อน พร้อมขยายผลสู่ชุมชน และหน่วยงานทั้งภายในและภายนอกของสถานศึกษา มีความรู้ความเข้าใจ ครูมีการพัฒนาหลักสูตร และมีการใช้สื่อนวัตกรรมเพื่อการเรียนรู้ เพื่อเสริมสร้างให้กับผู้เรียน
Innovation Innovation นวัตกรรมที่ว่าแต่โน้ตเราต้องใส่ให้ถูกนะเครื่อง
รู้
C เครื่อง L G C
สื่อนวัตกรรมเพื่อการเรียนรู้
เอโดเอาอีกทีหนึ่งอ้าวซอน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 มีเรมีซอนโด ซอนมีเรมีโด ซอนมีเรมีซอนซอนมี เรโดเอาอีกทีหนึ่งอ้าวซอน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  ซอนมีเรมีซอนโดเออ อ่าผมจะไล่เฉพาะขาขึ้นนะ เนี่ยที่ผมบอกว่ามีสองอย่างในตัวเดียวกันเลยอ่ะ ผมจะติดตามตลอดเนื่องจากว่า
คนใดที่ไม่มีดนตรีการ ในสันดานเป็นคนชอบกลนัก อีกกายฟังดนตรีไม่เห็นเพราะ เขานั้นเหมาะคิดกบฏอัปลักษณ์
ดนตรีมีสุข นักเรียนได้รับความรู้ความเข้าใจในเรื่องเครื่องดนตรีชนิดต่างๆ ได้ฝึกเล่นดนตรี ฝึกร้องเพลง จัดทำวงดนตรีของโรงเรียน ตลอดจนบริการดนตรีแก่โรงเรียนใกล้เคียง ชุมชน ตามที่ร้องขอ เพื่อเพิ่มรายได้ระหว่างเรียน
ศาสนาพราหมณ์ฮินดูมีศาสดาหรือไม่ เราต้องตอบก่อนว่า ไม่มี เพราะว่าศาสนาพราหมณ์ฮินดูนับถืออะไรนับถือเทพเจ้าสามองค์นะนับถือเทพเจ้าเป็นใหญ่นะอ่าไอ้สามดาว ผลงานต่างๆสะท้อนผลสัมฤทธิ์มาจากการเรียนการสอนทั้งหมดอาศัยประสบการณ์ด้วยคำถามบ่อยมากที่สุดคนเดียวหลายรายการแบ่งเวลายังไงผมบอกไว้ว่าลำดับมีขั้นตอนในการฝึกถ้าควบคุมนักเรียนไม่ได้ซ้อมไม่ได้ครับแล้วไม่สามารถขึ้นมาติดในระดับสากลได้การฝึกนี่เป็นอะไรที่สำคัญคลิปนี้คงเป็นประโยชน์แก่น้องๆหรือว่านักศึกษาครุศาสตร์ไม่มากก็น้อยเพื่อเป็นแนวทางคิดและก็ริเริ่ม นักเรียนต่อไปเข้าขันทักษะทางวิชาการมีทุกกลุ่มสาระเชื่อว่าทุกคนทำได้แน่นอนสวัสดีครับ
ความรู้เยี่ยมเปี่ยมคุณธรรมสัมพันธ์ชุมชน